ท่านผู้ชมครับมีชาวต่างชาติรายหนึ่งนะครับได้มาที่ประเทศไทยแล้วก็บอกว่าโหประเทศไทยทำไมมันเจริญแบบนี้เหนือความคาดคิดเป็นอย่างมากท่านผู้ชมครับเรื่องราววันนี้เป็นเรื่องราวของหนุ่มชาวตะวันตกนะครับที่มีความประทับใจกับประเทศไทยเป็นอย่างมากคือเขาเป็นฝรั่งนะครับต้องบอกว่าเป็นฝรั่งแถบตะวันตกนั่นแหละได้เดินทางนะครับมาเยือนที่ประเทศไทยและเขาก็ได้เปิดเผยความในใจว่าเขาเนี่ยรู้สึกประทับใจกับกรุงเทพมหานครเป็นอย่างมากเพราะเป็นเมืองหลวงที่เต็มไปด้วยสีสันและความเจริญรุ่งเรืองโดยเขานะครับได้เดินสำรวจสถานที่สำคัญต่างๆของกรุงเทพแล้วก็ได้ไปเยี่ยมชมนะครับเป็นสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินของประเทศไทยโดยเขากล่าวตลอดเวลานะครับบอกว่ากรุงเทพเป็นเมืองที่เจริญจริงๆและเจริญมากกว่าที่คิดการซื้อตั๋วรถไฟฟ้านั้นเป็นอะไรที่ง่ายมากโดยพวกเขามีระบบรองรับภาษาอังกฤษซึ่งมันสะดวกสบายสำหรับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากเขายังเปรียบเทียบนะครับสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินของไทยกับนครนิวยอร์กโดยบอกว่าของไทยเนี่ยมีความสะอาดและปลอดภัยมากกว่าไม่เต็มไปด้วยอาชญากรเหมือนกับที่ตัวเขาเองนะครับเคยพบเจอในเมืองใหญ่ของสหรัฐอเมริกาหนุ่มฝรั่งรายนี้ยังบอกต่อนะครับว่าคนไทยเนี่ยเป็นมิตรและก็มีน้ำใจทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสและเป็นกันเองมากๆรู้สึกเหมือนอยู่ในโลกอนาคตเขายังชี้ให้เห็นนะครับบอกว่าเทคโนโลยีในไทยจัดว่าเป็นอะไรที่ทันสมัยมากโดยเฉพาะธุรกรรมการเงินเพราะคนไทยสามารถใช้โทรศัพท์มือถือครับสแกน QR code ในการชำระเงินได้รู้สึกว่าประหลาดใจเหมือนกับอยู่ในโลกการ์ตูนอย่างไงอย่างนั้นนอกจากนี้นะครับก็ยังบอกต่อว่าเขาเนี่ยได้บังเอิญพบกับมุมที่น่าสนใจเกี่ยวกับอาหารไทยโดยเฉพาะเรื่องราวของอาหารครับที่มีราคาถูกมากทำให้เขาได้สัมผัสอาหารรสชาติใหม่ๆตลอดเวลานอกจากนี้ก็บอกต่อนะครับว่าเวลาอากาศร้อนๆเนี่ยเขาสามารถไปซื้อผลไม้ได้ในราคาที่ถูกและเจ้าผลไม้นั้นมักทำให้เขารู้สึกสดชื่นและชุ่มชื่นตลอดเวลาเขาบอกว่าประเทศไทยนั้นคือสวรรค์ของนักชิมและนักกินเลยแหละอย่างไรก็ตามเขาก็บอกนะครับว่าในช่วงก่อนหน้านี้เขาเคยได้ยินมาว่าประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาหรือว่าเป็นประเทศของโลกที่3แต่เขากลับพบว่าประเทศไทยนั้นมีระบบสาธารณูปโภคที่ดีกว่าและมีการพัฒนาอย่างรวดเร็วพร้อมยกตัวอย่างนะครับบอกว่าเนี่ยในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะอุโมงค์สำหรับการข้ามถนนนั้นเนี่ยบางที่ติดแอร์ให้ผู้คนซะด้วยและเขาก็ยังแชร์ประสบการณ์นะครับลงในโลกโซเชียลไว้ว่าประเทศไทยเนี่ยมีความสะอาดและปลอดภัยมากกว่าเมืองใหญ่จากทั่วโลกด้วยซ้ำทำให้เขาได้เห็นความจริงว่ากรุงเทพมหานครนั้นแตกต่างและย้อนแย้งจากสิ่งที่พวกเขานั้นได้ยินมาอย่างไรบ้างนอกจากนี้นะครับเมื่อเราไปส่องความคิดความเห็นของชาวเน็ตก็พบนะครับว่ามีชาวต่างชาติและคนไทยมากมายเข้าไปแสดงความเห็นเอาไว้เพียบเลยนะครับอย่างเช่นคนแรกบอกว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะที่เขาเคยบอกว่าประเทศไทยคือประเทศโลกที่3แต่แปลกมากเลยอะประเทศที่ถูกเรียกว่าโลกที่3นั้นดันมีความสะอาดมากกว่าประเทศที่มันเจริญแล้วคนต่อมาบอกนะครับว่าเอาจริงๆนะไทยแลนด์เนี่ยก็มีเทคโนโลยีมากมายที่ฉันเองก็เชื่อว่า แทบจะไม่แตกต่างจากญี่ปุ่นและเกาหลีแล้วท่านต่อมานะครับคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นชาวต่างชาติที่น่าจะมาจากประเทศสหราชอาณาจักรหรือว่าอังกฤษครับเขาบอกว่าสวัสดีจ้าจาก UK นะฉันคิดว่าประเทศไทยนั้นผู้คนดีที่สุดแล้วท่านต่อมานะครับบอกว่าสวัสดีฉันมาจากกัวลาลัมเปอร์มาเลเซียฉันรักกรุงเทพมหานครมากเป็นเมืองที่ทันสมัยและเป็นเมืองที่ไม่เคยหลับไม่เคยนอนและคนไทยก็ใจเย็นใจดีมากท่านต่อมานะครับคาดกันว่าน่าจะเป็นคนไทยได้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าแม้ว่าในบ้านเราจะมีการเมืองที่ไม่ค่อยมีความเสถียรแต่ประเทศไทยนั้นก็ไม่เคยหยุดอยู่กับที่พวกเราพยายามก้าวหน้าอยู่เสมอท่านต่อมานะครับเป็นชาวเกาหลีใต้ได้บอกว่าพ่อของฉันเป็นชาวเกาหลีใต้เขาได้ย้ายจากเกาหลีใต้มาอาศัยในประเทศไทยฉันอยากบอกว่าคนเกาหลีใต้รักประเทศไทยและรักคนไทยมากๆท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้นะครับบอกว่าฉันอยากจะชี้แจงว่าถ้าคุณได้มีโอกาสมาที่กรุงเทพและพบเจอคนนั่งขอทานฉันอยากบอกตรงๆนะว่าคนเหล่านั้นไม่ใช่คนไทยแต่คนเหล่านั้นเป็นผู้อพยพมาจากประเทศเพื่อนบ้านของฉันต่างหากและพวกเขาบางคนก็แอบเข้ามาด้วยวิธีการที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายบางคนก็ไปตอบกลับนะครับบอกว่าฉันคิดว่าประเทศใหญ่ๆเนี่ยเหมาะสำหรับการไปท่องเที่ยวมากกว่าแต่ถ้าอยู่นานๆฉันคิดว่ามันต้องเครียดมากๆอย่างแน่นอนเลยและนี่ฮะคือความคิดเห็นคร่าวๆของผู้คนจากทั่วโลกทั้งคนไทยและชาวต่างชาติได้เข้าไปแสดงความคิดความเห็นกันเอาไว้นะครับท่านผู้ชมล่ะครับดูคลิปวันนี้แล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้างสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เพื่อแชร์ประสบการณ์ร่วมกันได้เลยแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าหากชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ชอบมากๆฝากกด Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ